ก็คุณไม่ต้องทิ้งวัตถุดิบอ่ะนะครับ หนังปลาแซลมอนเนี่ยอย่าทิ้งนะครับ ใครทิ้งเนี่ยไปเก็บมาเลยตอนนี้เลยนะครับ ใครที่เพิ่งทิ้งไปนะ <laughs> ไปเก็บกลับมาเลยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ผมโจ้นะครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เข้าสู่ช่อง Dollar Boyz Thailand นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่า หนังปลาแซลมอนเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาทำอาหารได้นะครับ เราสามารถที่จะนำมาทำเป็นเมนูเพื่อที่จะขายได้ เพื่อที่จะทานได้นะครับ คือหนังปลาแซลมอนเนี่ยกินได้นะครับ ใครที่นะครับแล่แซลมอน หนังปลาแซลมอนนะครับ อย่าเอาไปทิ้งนะครับ เพราะว่ามันกินได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสาธิตจะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าหนังปลาแซลมอนเนี่ยเราจะเอาไปทำเป็นเมนูอะไรนะครับ แล้วก็มีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมได้ในคลิปนี้เลยครับผม โอเค เริ่มต้นนะครับ เราก็เอาหนังปลาแซลมอนนะครับที่ แล่เอาเนื้อแซลมอนเนี่ยออกไปแล้วนะครับ ก็เหลือไว้เฉพาะแต่หนังนะครับ ในส่วนของหนังเนี่ยเราก็จะเอาไป โรยเกลือนิดนึงนะครับ ไปโรยเกลือนิดนึง เป็นเกลือเกลือผงนะครับ เราก็โรยไปสักหน่อยนึงนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ เพื่อให้มันมีรสชาตินะครับ ขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็พอโรยเกลือแล้วนะครับ เราก็เอาไปคลุกกับแป้งเทมปุระนะครับ พอคลุกแป้งแล้วนะครับ เราก็เอาไป ลงทอดนะครับ ในเตา deep fry นะครับ ก็คือเป็น ในเตาก็ได้นะครับ ที่มีใส่น้ำมันไว้แบบเยอะๆท่วมๆเลยนะครับ หรือว่า จะเป็นกระทะก็ได้นะครับ กระทะแล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไป ในกระทะให้มันเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็เอาหนังปลาลงไปทอดนะครับ การทอดหนังปลาแซลมอนนะครับ เราก็ทอดให้มัน เหลืองกรอบนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องถึงกับกรอบมากนะครับ ให้มันสุก จนออกสีเหลืองนะครับ ออกสีเหลืองน้ำตาลน้ำตาลหน่อยๆนะครับ ไม่ต้องให้มันกรอบมากนะครับ เพราะว่าก่อนที่ เราจะเอาไปทำ เป็นเมนูเป็นโรเป็นอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยว เราจะต้อง เอาไปหั่นก่อนนะครับ เราต้องเอาไปซอยให้มันเป็น ชิ้นเล็กๆกว่านี้นะครับ แล้วก็ ก่อนจะทำออเดอร์เนี่ย ก่อนจะเรามาทำเป็นเมนูนะครับ เราก็ จะต้องเอาเข้าเตาอีกทีหนึ่งนะครับ เตาที่ใช้เนี่ย จะไม่ใช่เตาไมโครเวฟนะครับ ก็จะเป็นเตาลักษณะที่เป็นเตา เป็นเตาย่างนะครับเป็นเตาย่างถ้าเราใส่ ไอ้หนังปลาแซลมอนที่ทอดแล้วเนี่ยใส่เข้าไปในไมโครเวฟเนี่ยมันจะไม่กรอบนะครับ มันจะกลายเป็นว่ามันจะนิ่มไปเลยนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะจะเอาไปเข้าเตาเราต้องใช้เตาที่เป็นเตาโทสนะครับเป็นเตาย่างนะครับมันก็จะทำให้หนังปลาเนี่ยมันมันกรอบนะครับ หลังจากที่เราทอดหนังปลานะครับจนเหลือง ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะพักไว้สักหน่อยนะครับจะพักไว้ให้มันอุณหภูมิมันเย็นลงหน่อยนะครับเดี๋ยวพอมันเย็นตัวลงแล้วเนี่ยเราก็จะเอาหนังปลาที่ทอดแล้วเนี่ยเราจะมาหั่นนะครับหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับหั่นออกมาเป็นลักษณะเป็น เป็นเส้นๆนะครับ หลังจากหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เอาไปทำ เป็นเมนูเพื่อขายเนี่ยหรือว่า ถ้าเรายังไม่ได้เอาไปทำกินนะครับ เราก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้นะครับหนังปลาแซลมอนที่ทอดแล้วเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ได้นะครับวิธีการเก็บก็คือเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นอุณหภูมิปกตินะครับก็คือแช่ไว้ในตู้เย็นปกตินี่แหละนะครับเราใส่เอาใส่ภาชนะอะไรแล้วก็ปิดให้มันมิดชิด นะครับ แล้วก็เก็บในตู้เย็นปกตินะครับเวลาที่เราต้องการจะทำกินนะครับหรือว่าอาจจะทำขายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ค่อยนำออกมานะครับแล้วก็ เอาเข้าเตาที่เป็นเตาย่างนะครับเพื่อที่จะทำให้มัน ร้อนแล้วก็ให้มันให้มันกรอบขึ้นนะครับทีนี้เมนูที่ ผมจะสาธิตวันนี้นะครับก็จะเป็น เป็นโรนะครับ อย่างถ้าเป็นเมนูของที่ร้านนะครับก็จะชื่อว่า Salmon skin roll นะครับก็คือหนังปลาแซลมอน ที่มาทำเป็นโรนั่นเองนะครับ วิธีการทำโรนะครับก็เริ่มต้นครับก็เอาข้าวมานะครับแล้วก็มาปู นะครับปูลงบน แผ่นซีวีดนะครับ หลังจากปูข้าวเสร็จแล้วนะครับเราก็ เอาหนังปลาแซลมอนนะครับที่เข้าเตาแล้วกรอบๆเนี่ยนะครับเราก็มาวาง นะครับมาวางด้านในโรนะครับแล้วก็โรยด้วย scallion ซะหน่อยนะครับ scallion ต้นหอมซอยนะครับก็โรยไปด้วยนะครับ โอเคทีนี้เราก็ห่อเป็นโรได้เลยนะครับ พอห่อเป็นโรเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาตัดโรนะครับทีนี้เวลาตัดโรเนี่ยถ้าเป็นโรที่เป็นพวก ของทอดที่อยู่ข้างในเนี่ยปกติผมจะไม่ค่อยใช้มีด ปกติสักเท่าไหร่นะครับผมจะใช้มีดที่เป็นมีดมีดเลื่อยนะครับเนี่ย ก็จะเป็นมีดเลื่อยนะครับผมว่ามัน มันก็จะตัดได้ดีกว่าสำหรับ สำหรับโรที่มันเป็นพวกของทอดนะครับ ผมจะชอบใช้มีดนี้ตัด แล้วยิ่งหนังปลาแซลมอนเนี่ยเวลาไปทอดให้มันกรอบๆเนี่ยมันก็ มันมีความเหนียวของมันอยู่นะครับมันมีความ แข็งความเหนียวของมันอยู่ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะใช้มีดเนี่ยตัดสักเท่าไหร่นะครับก็เลยมาใช้เป็นมีดที่เป็นมีดเลื่อยแทนนะครับผมว่ามันตัดง่ายกว่า เสร็จแล้วเราก็เรียงขึ้นจานได้เลยครับ เรียงใส่จานก็แค่นี้เองครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วง่ายมากนะครับสำหรับ Salmon skin roll นะครับหรือว่าจริงๆเราจะไปทำเป็น hand roll ก็ได้นะครับ hand roll เนี่ยผมก็เคยแนะนำวิธีการทำไปแล้วนะครับ เราก็แค่ก็ใส่นี่แหละครับก็ใส่ salmon skin เข้าไปนะครับแล้วก็โรย scallion นิดหน่อยนะครับ อาจจะราดโรยด้วย sesame seed นิดนึงก็ได้นะครับแล้วก็ห่อเป็น hand roll นะครับ ก็เป็น roll ที่ ผมว่าอร่อยใช้ได้เลยนะครับ คือตอนแรกๆเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยผมก็ ก็ไม่คิดว่ามันจะ อร่อยนะจริงๆเมื่อก่อนผมไม่เคยกินนะครับหนังปลาแซลมอนทอดเนี่ยผมก็ไม่เคยกินมาก่อนแล้วก็ผมก็ ก็นึกไม่ออกอะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงแล้วก็นึกไม่ออกว่ามันจะเอ๊ะมันจะอร่อยเหรออร่อยหรือเปล่านะครับแต่พอได้มาลองทำแล้วก็ลองกินดูว่าเอ้ยใช้ได้นะครับใช้ได้เลยไม่ไม่เลวเลยนะครับก็ดีกว่าคุณเอาหนังปลาแซลมอนไปทิ้งอ่ะทั้งทั้งที่จริงๆแล้วมันมันกินได้นะครับมันทานได้ครับ แต่จริงๆมันก็ทำได้อย่างนี้แหละมันเอาไปทำอย่างอื่นก็คงจะไม่ได้แล้วครับเอาไป จะเอาไปเอาไปต้มเอาไปผัดเอาไปแกงอะไรก็คงจะไม่ได้นะหนังปลาแซลมอนนะครับแต่ถ้ามาทอดอย่างเงี้ยทอดให้มันกรอบๆนะครับแล้วก็โอเคเรามาใส่โร ทำเป็น hand roll อะไรพวกนี้มันโอเคเลยนะครับแล้วก็เวลาทานนะครับ แซลมอน skin roll หรือว่าเป็น hand roll อะไรต่างๆเนี่ยเวลาทานเนี่ยเราจะทานคู่กับ eel sauce นะครับ นะฮะจะกินคู่กับ eel sauce ก็ eel sauce ก็จะหวานๆเค็มๆนะครับ โอ้ยกินแล้วมันเข้ากันดีมากๆนะครับผมกินแล้วก็เอออร่อยว่ะเฮ้ย โอเคผมก็แนะนำเลยนะสำหรับ เมนูหนังปลาแซลมอนนะครับ เพราะว่า มันกินได้ไงมันกินได้แล้วก็เราสามารถที่จะมาทำเป็นเมนูได้เลยนะครับมากินได้ หรือคุณจะทำขายเนี่ยคุณก็ ก็ได้กำไรเพิ่มถูกไหมครับก็คุณไม่ต้องทิ้งวัตถุดิบอ่ะนะครับหนังปลาแซลมอนเนี่ยอย่าทิ้งนะครับใครทิ้งเนี่ยไปเก็บมาเลยตอนนี้เลยนะครับใครที่เพิ่งทิ้งไปนะ <laughs> ไปเก็บกลับมาเลยนะครับเรามาทำเป็นเมนูขายได้นะทำมามามาทำกินได้นะครับ ครับก็เป็นเมนูหนังปลาแซลมอนทอดกรอบนะครับเราก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นโรได้นะครับหรือจะเป็น hand roll แล้วแต่เลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็ มาบอกเพื่อนๆนะครับว่าหนังปลาแซลมอนเนี่ยอย่าทิ้งนะครับมันกินได้นะครับ ก็ ให้เอามาทำนะครับ อย่างที่ผมแนะนำวันนี้นะครับ จะช่วยเพิ่ม มูลค่าได้นะครับ ดีกว่าเพื่อนๆเอาไปทิ้งนะครับ ใครที่สมมติว่าใครที่ ที่ทำพวกซูชินะครับทำพวกโรขายเนี่ย ก็ลองเพิ่มเมนูนี้เข้าไปอีกสักเมนูหนึ่งนะครับ เราก็ไม่ต้องทิ้งวัตถุดิบไปนะครับ หนังปลาแซลมอนนะครับ ทานได้แล้วก็อร่อยด้วยนะครับ ก็ลองไปทำกันดูแล้วกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ผมด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆนะครับ คลิปนี้นะครับผมโจ้นะครับ กับช่อง Dollar Boyz Thailand ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ พบกับผมได้ใหม่แน่นอนนะครับ ในคลิปต่อๆไป คลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนครับ